ウルトラマン
อ่าแล้วผมก็ต้องกล่าวคำว่า
ファイティングエボリューションスリー。
สวัสดีสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับมาจาก part ที่แล้ว เรา เลโอแม่ ก็จะผ่านได้เล่นแล้วหงุดหงิดเลย เราเล่น มันก็มีหัวเสียนิดนึงนะคือมัน เปลี่ยนมุมกล้องอะนะเปลี่ยนมุมกล้อง เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยฮะเปลี่ยนมุมกล้อง เปลี่ยนทีนี่ ร้อยแปดสิบองศายิ่งกว่าข่าว ร้อยแปดสิบองศา มีรอไปสามร้อยหกสิบเลยก็ว่าได้โอเค เดี๋ยวนี้เราไปในเรื่องของทีก้ากันต่อครับผม โอเคไปเริ่มกันเลย
新たな進化を求めて光の巨人の力を求めた科学者正木慶吾。しかし彼の人としての強すぎる野心は
อีวิลไดด้าฮะ
巨人の力を制御できず、イービルティガとなって暴走を始めた。イービルティガから人々を守るのだ。
ดีไซน์เหมือนทีก้าทุกประการฮะ ต่างกันแค่สีก็เท่านี้ ต่างแค่สีกับชุดเท่านั้นเอง วิธีการกดจะจำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะก่อนอื่นเรา ถ่วงเลือดมันก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเราก็ใส่ท่าไม้ตายมาสักหน่อยนึงฮะ เล่นสูตรนี้ <laughs> เตะสองที แล้วก็จับด้วยโอเคจับโอแล้วแหละ โอเค ใส่อะไรดี X แล้วกัน ไม่ทันเว้ย โอ้ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยละโอ้โห ศอกศอก โดถีบกันได้เว้ย โดถีบเท้าคู่ เท้าคู่เจอเข่า จมดินเลยทีนี้ กดโอแล้วกัน ได้หรือเปล่าไม่ใช่บล็อกนะ อุ้ยไม่บล็อกไม่บล็อกไม่บล็อก ไม่บล็อกอุ้ยหลบได้ แต่ อืม ครบแล้วอะครบสองทีแล้ว ในเมื่อครบสองนาทีจะมีหลามโผล่มา <laughs> ไอ้หลาม เรียกไอ้หลาม ทีนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าต้องทำให้มันแดงด้วยหรือเปล่านะ หรือว่าแค่ให้มันใช้ทำให้ตาย มันใช้หรือเราใช้วะเราใช้ดิเออ ไม่ใช่มันใช้ เลือดเราต้องเหลือประมาณ อ่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะตายว่าถ้าไม่ตายมันนั่นแหละ เวลาไม่ได้แล้วรู้สึก เวลาไม่ได้แล้ว อืม สามเหลี่ยมอะ ไม่ถูกด้วย ไม่ถูกด้วยรู้สึก โอ้โหแทบตาย โดดถีบเท้าคู่กระ ใจเย็นพวกกระโดดถีบเท้าคู่มา เลือดนี้หมดหลอด เอา ก็เราใช้ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเราใช้ถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง อะไรยังไง อะไรยังไง มันก็ถูกแล้วนี่นะ หรือมีเงื่อนไขอื่นอีกเหรอ โหต้องให้มันหมดหลอดเลยเหรอ ก็จะยากไปบางทีอ่ะ เอา
ミッション失敗。
ชิป ปาดแพ้ด้วย เออดี หินแต่แรกเลย โหยากแต่แรกเลย โอเคเดี๋ยวเราถ่วงเรื่องก่อน มาหมดแดง ต่อย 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 โอ๊ย ต่อย โดนเถอะโดนเถอะบางทีอ่ะ อ้าว โอ้โหไม่ถึงเว้ย ที่ก้ามตัวหนักไงวะ ที่ก้ามตัวหนักไงวะโอ้โหช้าเลย โอ้โห เออ ที่ก้ามตัวหนักหรือไงเนี่ย สี่เหลี่ยมแล้วกันนะ ไม่เหมือนใครด้วยแล้วไม่ยิงใครเหมือน อี โอ้ย อืม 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 โอ้ เฮ้ยสองทีหมดเวลา <laughs> มาอะไรหลาม ไอหลามมาละ ผ่านเลือดโอ้ย เฮ้ย อีเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้โหไม่โดนอีก ช้าไปแล้ว ช้าไปแล้ว ช้าไปแล้วจับแล้วกัน จับแล้วกันนะจับแล้วกันนะ โอ้ย อืม โหต้องเล่นหมดหลอดเลยเนี่ย เวลาไม่ให้อีก ข้ามเลยนะ ข้ามเลยได้ไหม ข้ามเลยได้ไหม ข้ามเลย ขอข้ามมันไป จะได้กลับมาใหม่ สรุปเราเราต้อง ผ่านเรื่องมันก่อน โอเคเดี๋ยวเรา ผ่านเลือดมันก่อน
ウルトラマン。
อืมปลดปลดโหมดในเรื่องฮะโอเคต่อต่อ มันต้องได้ S มันต้องได้ S เท่านั้น <laughs> ที่เราตั้งมั่นไว้
新たな進化を求めて。
ขอแค่พลัง S สถิตอยู่กับเจ้าไม่ใช่นะ คนละเรื่อง ก่อนอื่นเราจะทำการ เตะเอา โอ้ย คนเขาจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนเสื้อผ้า คนเขาจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนสีนั่นแหละ เออ เอ้ย เอ้ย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 เอาดิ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  สี่เหลี่ยม กดไม่ถูกหรอกกดถูกก็โกงไปแล้ว โอ้โหไม่ได้ขาดคำ ไม่ได้ขาดคำโกงมาแล้วรู้สึก โกงไปบางที ยังจับพร้อมกันอีก โดนสักหน่อย <laughs> โดนสักหน่อย สี่เหลี่ยมมา ปัก โอ้โห บล็อกได้ตั้งตั้งสองรอบ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ ไม่คิดไปฝันว่ามึงจะโกงขนาดนี้ <laughs> โอ้กดสี่เหลี่ยมยังตามมาถูกอีก กดสี่เหลี่ยมยังตามมาถูกอีกนะ คนเขาจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนเสื้อผ้าว่าเอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เอ้ยคนเขาจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนเสื้อผ้าเออ ถีบไม่โดนรู้สึกโอ้โห มันอืดจังเลย โอ้โหอืดจริง กดโออะมันกดสามเหลี่ยมเชื่อไหม เอากดโอไหม <laughs> บล็อกได้บล็อกได้ไม่กลัว นี่บล็อกได้อยู่แล้วบาเลียโอ้โห ยังไม่พูดถึงสรรพคุณ เล่นทีแล้วเหรอ ยังไม่ทันจะบรรยายสรรพคุณใดๆทั้งสิ้นเลยยังไม่จะบรรยายสรรพคุณบาลงบาเลียอะไรเลย โดถีบกันทำไม กันทำไมเวลายิ่งมีค่าอยู่ เอออย่ากันอย่างนี้ดิอีกนี้ดิ กด X อะเมื่อกี้สี่เหลี่ยมตามทัน เมื่อกี้สี่เหลี่ยมพี่ตามทันด้วยอ่ะ เอ้ยได้อะไรอย่างงี้ มันได้แล้วอย่างงี้ ไม่โดนอ่ะ อืดแล้วทีก้าอืดแล้ว ทีก้าอืดแล้ว โดนเฮ้ยสองนาทีนะ ไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ได้หรอกพวก ไอ้หลามมาแล้ว โดดถีบจะโดดอะไรพร้อมกัน จะบัดใจตรงกันอะไรอะไรตอนนี้อือ สึกเปลี่ยนสีผิดเปลี่ยนอีกสี บ้าไอ้สีม่วงสีม่วง สีม่วงทำอะไรได้เนี่ย ตีก็เบา โหตีไม่ลดเลย เวลาไม่ทันอีกเอาเปลี่ยนสี อ่านั่นแหละ เอ้ยโดนนะอู้เวลาไม่ทันอีก จบ จบชีวิตจบ จบเลยชีวิต จบทั้งเราจบจบทั้งมัน เอ้ย ต้องหมดหลอดจริงๆใช่ไหมเนี่ย ชัดเลยต้องหมดหลอดจริงๆด้วย โอ้โหจะถ่วงเลือกไงวะให้หมดหลอดเนี่ย เฮ้ยลืมกดลืมกด อ้าวโดนอีก
ミッション失敗。
โดนอีก ไม่คุ้มเลยกับชีวิตเนี่ย เดี๋ยวเลยก่อนอื่นเลย อือหือโหดตายบางทีอ่ะ เปลี่ยนสี นั่นแหละ เตะ ต่อยไม่โดนเดี๋ยว ใจเย็นดิพี่แหมเตะ เตะ เตะโอ้เตะ เตะโอ้ ยเอาวะเอาวะเอาวะ กระโดดถีบเต็มเต็มเต็มยอดหน้า กดอะไรดีวะเนี่ย สามเหลี่ยมมาอย่ากันได้นะกันได้โกงนะ <laughs> มีทั้งสี่ปุ่ม เอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ <laughs> มันต้องมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สิ เตะ เตะ เตะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลบได้มันหลบได้ อี เอาดิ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  เอ้ยไม่ถึง อะไรอะไรพี่เปลี่ยนสีก่อน อ่า แจ่มแจ๋วแจ่มแจ๋วฟอร์มนี้เลยฟอร์มนี้เลย เอกแล้วกันไม่น่าตาย อย่าตายนะ อย่าตายนะไม่เอานะ อย่าตายนะ เออโอ้โหโอกาสนี้แหละรอมานานอาจจะทำอะไรทำ จะทำอะไรทำทำเลยเนี่ยอะ ทำอะไรทำ โอเคพี่หลามาแล้วพี่หลามาแล้ว มาถึงคาวาสุดท้าย ใจเย็นๆดิพี่ ต่อยโอ้ ต่อย ประมาณนี้ก็น่าจะได้ ประมาณนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ก็น่าจะได้ โอ้โหบ้า มาเลยมาเลยพี่มาเลยพี่ ปั๊มรออยู่แล้ว อือปั๊มรอ แพ้ไปเนี่ย เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ยเอาดิเอาดิ เอาเพื่อเสียท่า เฮ้อแกเสียท่านะ แกก็เสียท่าดูคุณนี่หมดบทแล้วเออ เคลียร์ครับเคลียร์ โอ้ที่กล้ากว่าจะเคลียร์
ウルトラマンファイティングエボリューション。
โอเค เดี๋ยว ต่อกับในเรื่องอะไรดี เอาเป็นทีก้าเหมือนเดิมดีกว่า ในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ใช้ได้อยู่นะเรื่องนี้ เดี๋ยวนะ ด่านนี้อ่ะด่านนี้รู้สึกจะมี S สองแบบนะแล้วก็มีน้องคนนึงเคยบอกว่า ใช้ร่างแดงมันจะง่ายใช่ ใช่เลย ใช้ร่างแดงมันง่ายใช่เลยฮะ ใช้ร่างแดงมันง่ายแล้วปลดล็อกมันได้ S ด้วยถ้าเราชนะนะ อืมแต่มันมีอีกแบบหนึ่งมั้งถ้าผมจำถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีน่าจะมี อีกแบบหนึ่งนะน่าจะมี รู้สึกจะเป็นฉากจบของทีก้าด้วยมั้งเนี่ย
世界各地に怪獣ゾイガーが現れ、各国の主要都市は炎に包まれた。地球滅亡が目前に迫った時、海底から巨大遺跡とともに邪神ガタノゾーアがその姿を現した。邪神に勝ち、世界を救ってくれ。
โอเค งั้น เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีดีกว่า มาละ มาละพี่หมึก จะหมึกหรือปูล็อบสเตอร์ดีเนี่ย มันหลายอย่างจังเนี่ย หรือปู หรือว่าปูเสฉวน มีกรงมีกล้ามเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสี สีแดง อ่า โอเค ไปละ ไปละ กระโดด ต่อย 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 รู้สึกมี damage รู้สึกมี damage ขอใส่เลย พี่ขอจัดเลย หนึ่งบทเพลง ไปแล้วพลังบอลเพลิง หนึ่งลูก อีลดอย่างเยอะ ต่อย พี่ต่อย ต่อย อู้ น่าจะได้แล้ว <laughs> น่าจะได้แล้ว โอเค บอลอย่างแดง ใส่ไปหนึ่งลูก อือหือเละ สองทีสามสิบ
ミッション成功。
มันอย่างนี้มันจะได้เลย <laughs> สีแดงเลยนะ สีแดงแรงฤทธิ์ อืม โอเค มาถึงก็ S เลย อ้าว <coughs> ปลดล็อกฮะ น่าจะเป็น ถ้าไม่ตายมั้ง
ウルトラマンファイティング。
<laughs> โอเค เดี๋ยว มันจะมี S อีกแบบหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิด มันต้องได้นะ มันจะมี S อีกแบบหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราจบด้วย S สีแดงแล้ว เราจบ S อีกเรื่องหนึ่ง น่าจะมีนะถ้าจำไม่ผิด
世界各地に怪獣ゾイガーが現れ、
มันต้องมีแหละ <laughs> มันต้องมีแหละ <coughs> จำได้ว่าเคยทำ <laughs> จำได้ว่าเคยทำ จำได้ว่าเคยทำนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ไม่ให้ตั้งหลักเลย โดดถีบ นี่นี่นี่ อือ อือ จะตายเอาแล้วบางที จะตายเอาแล้วบางทีอือ มากดโอ ชิง ไปแล้วลำแสงแห่งแสงสว่าง อือหือรถอย่างนี้อย่ารถเลย <laughs> สีแดงดีกว่า แอคแท็ก กระโดดเตะ มาแล้ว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  หลบได้ กระโดดถีบอืม มา บอลไฟ บอลไฟไปแล้วตูมตูมกลับร่างเดิม ไม่ทันได้กลับเลยอะ มาถึงที่แกเล่นเลย นั่น โดนขึงเออไม่นะโดนแล้ว แกจะตายซะเถอะชิก้า เออ ทะลุแบตเตอรี่หมดพอดี ไม่อาจจะจบที่นี่ที่ได้ แข็งเลย
石化したティガにとどめを刺そうと邪神の手が迫る。ガタノゾーアを攻撃し、
มาแล้ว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 
ティガを守るのだ。
อย่าลบอย่าลบ นี่กดโคตรถี่ ปุ่มจะพังเอา ปุ่มจะพังเอาไม่ใช่อะไร แสงมาแล้วแสงมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเลย อืมกดยังที แสงมาแล้วแสงมาแล้ว อีกน้อยหนึ่ง อีกน้อยหนึ่ง อืม มาแสงมาแสงมา แสงให้ความหวังมาแล้ว <laughs> ที่กล้ามาแล้วฮะ อือร่างทองเจอจะหลับ ซุปเปอร์ไซย่าขั้นสองนั่น มา เพลงขึ้นเพลงมาสับเลยหนึ่งที กระโดดถีบ เออเออ เออเข่า เข่า แอคแท็กนี่แอคแท็ก รู้จักไหมพลังแอคแท็ก จัดไปหนึ่งจัดไปสองจัดไปสาม มารับแสงให้ความหวังรับแสงให้แสงสว่าง อือหือ ลดกระป๋อยหนึ่ง โอ้เฮ้ยพี่ใจเย็นมันจะ finish เราแล้วเนี่ยกระโดด กระโดด กระโดดเฮ้ยอ่าเราตาโคตา finish ใคร finish ก่อนได้เปรียบใคร finish ก่อนได้เปรียบ สามเหลี่ยมเลยทีนี้ ไปมาแล้ว รวมพลังไว้ที่ Color Timer แล้วเบ่งออกมาอือ อือหือเดสมอลเล่
ミッション成功。
ลาก่อนพี่ปูเสฉวน S หรือเปล่า อืมเรียบร้อยครับได้ S ฮะนี่ฮะจบแบบนี้แหละที่ จบแบบนี้แหละที่ผมบอก
ウルトラマン。
โอเค โอเค โอเคครับตอนนี้เราเหลืออยู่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 อีกประมาณ สามเนื้อเรื่องโอเคงั้นเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะมันก็สั้นไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ครับกับ part หน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะผมที่ได้สละเสียเวลาเข้ามาดูกันนะผมก็ต้องขอบคุณจริงๆครับโอเคไว้เจอกันครับกับ part หน้าก็ฝากติดตาม ผลงานชิ้นอื่นด้วยนะครับผมเกมเกมอื่นๆนะไม่ใช่แต่เกมอุลตร้าแมนนะ <laughs> โอเคไว้เจอกันครับ บ๊ายบายไว้เจอกันนะกับ part หน้า
柱と柱の間には強力な電流が流れている。この柱は完全決着を望む偽ダイナが作った戦いのリングだったのだ。